flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง flower Y Channel ใครชอบนิยายวายก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายดีๆที่เรานำมาอ่านให้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้จะเป็นตอนแรกของเรื่องบอสคร้าบใจผมสั่น นิยาย feel good อีกเช่นเคยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบ feel good ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแค่จินตนาการของไร ตัวละคร สถานที่ไม่มีอยู่จริง จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำทำให้บุคคลอื่นเสียหาย เนื้อหาอาจมีการใช้ภาษาไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่หนึ่ง พนักงานใหม่ ไอหมอกจางๆ ที่ลอยคลุ้งอยู่บนอากาศ ทำให้ผมเผลอสูดดมเข้าไปจนเต็มปอด แล้วก็สำลักออกมาจนเต็มที่ เพราะนี่มันไม่ได้เป็นไอหมอกเหมือนบ้านเรา แต่มันเป็นควันจากท่อไอเสียชัดๆ เสียงแตรรถยนต์บีบไล่กันบนการจราจรที่คับแน่นของเมืองใหญ่ ในชั่วโมงเร่งรีบแบบนี้ ทำให้ผมคิดถึงบรรยากาศดีๆ ถนนที่นานๆทีมีรถวิ่งผ่านที่หน้าบ้านผมเสียจริงๆ หนึ่งเดือนกับสิบสองวัน เป็นเวลาที่ผมเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ เมืองศิวิไลที่ใครๆต่างใฝ่ฝัน แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดมันจะต่างกันขนาดนี้ และใครจะรู้ว่าการหางานไม่ใช่แค่มีแค่ความสามารถอย่างเดียวก็หางานได้ แต่มันต้องมีเส้นครับ เส้นเล็ก เส้นหมี่ เส้นใหญ่ มีเส้นยาวๆ ฟังดูแล้วเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมล่ะครับ แต่มันคือเรื่องจริง และเกิดขึ้นจริง และคนที่ไม่มีเส้นเหล่านั้นเป็นของตัวเองอย่างผม ก็ต้องอาศัยดวงล้วนๆไปตามระเบียบ แต่โชคดีครับ ที่ผมดวงดี ลิ้ว จับดีๆนะโว้ย เดี๋ยวเฮียพาซิ่ง คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าออกมา แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ระวังตัว เฮียโก้มันก็บิดมอเตอร์ไซค์คู่ใจของมัน จนล้อหน้ายกขึ้นเล็กน้อย ทำให้ผมที่นั่งซ้อนท้ายมันอยู่ เกือบจะลงไปกองอยู่บนถนน เมื่อไฟจราจรขึ้นเป็นสีเขียว เฮีย กูขอบคุณมึงมากนะ ที่มาส่งกูอะ ผมพูดออกมา เมื่อถึงที่หมายอย่างปลอดภัย แต่หัวใจของผมนี่สิ ยังขยับขึ้นมาจากตาตุ่มไม่ได้เลยทีเดียวเชียว เออ ไม่ต้องเกรงใจ มึงเริ่มงานวันแรกทั้งที เฮียก็ต้องมาส่งอยู่แล้วปะ รอยยิ้มภูมิใจที่แปะบนใบหน้าเฮียโก้ ทำให้ผมที่ยืนมองอยู่ อดยิ้มตามมันไปไม่ได้ ขับรถดีๆนะเฮีย ผมบอกก่อนจะโบกมือลา ลูกพี่ลูกน้องของผม ที่มันมองผมเหมือนเด็กอมมือ ทั้งที่ไอเฮียก็เกิดก่อนผมแค่ปีกว่าๆแค่นั้นเอง เออ ตอนเย็นเจอกัน พูดแล้ว เฮียก็บิดมอเตอร์ไซค์ฝ่าดงรถติดไป ส่วนผมยืนมองตึกสูงตรงหน้าที่เป็นสถานที่ทำงานใหม่ อย่างตื่นเต้น บัณฑิตจบใหม่ เอกการจัดการอย่างผม หอบเอาสังขารกับวุฒิการศึกษา ลงมาจากแผ่นดินที่ราบสูงของประเทศ มาหางานทำในเมืองใหญ่ เพื่อที่จะได้ซื้อควายตัวใหม่ ให้กับพ่อแม่ แทนควายตัวเก่าที่ขายส่งให้ผมเรียนจนจบ แล้ววันนี้ดูเหมือนสวรรค์จะเห็นแก่ความตั้งใจจริงของผม บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เอส เอส Mall ถึงได้โทรมาให้ผมเริ่มงานวันนี้เป็นวันแรก หลังจากที่ผมพยายามหางานมาเป็นเดือนๆ ผมมาสมัครงานที่นี่ได้ เพราะมีคุณยายท่านหนึ่งแนะนำผมมา เรารู้จักกันที่สวนสาธารณะ ที่ผมชอบไปนั่งพักเหนื่อย หลังจากที่ตะลอนหางานมาทั้งวัน ผมรู้จักคุณยาย ราวๆหนึ่งเดือนได้ แต่ก็เหมือนคุ้นเคยกันมานาน เพราะคุณยายเป็นคนใจดี แล้วก็คุยสนุก เธอคงเห็นว่าผมหางานจนเปลี่ยนรองเท้าไปหลายคู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ จึงแนะนำให้ผมมาสมัครที่นี่ ซึ่งหลานชายเธอทำงานอยู่ และผมก็ได้งานจริงๆครับ ในตำแหน่งผู้ช่วยเลขาของท่านประธานเลยนะ ขอบอก สวัสดีครับ คือผมมาเริ่มงานแผนกบริหารครับ ผมพูดพร้อมยิ้มให้สาวสวยสองคนที่นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้นะ ค่ะ คุณต้นหลิวกอดอุ่นใช่ไหมคะ นั่นแหละครับ ชื่อผม นายต้นหลิวกอดอุ่น ที่สาวสวยกำลังเรียกอยู่ตอนนี้ ครับ คุณต้นหลิว ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ หญิงสาวพูดขึ้น พร้อมกับส่งยิ้มให้ผม คนหรือนางฟ้าครับเนี่ย ยิ่งดูก็ยิ่งสวย นี่บัตรชั่วคราวนะคะ ติดตัวไว้ ตอนเย็นได้บัตรพนักงานแล้ว ค่อยเอามาแลกบัตรประชาชนคืน แผนกบริหารอยู่ชั้นยี่สิบค่ะ พูดจบ เธอก็ยื่นบัตรชั่วคราวให้ผม แต่ป๋าสิโธทำงานอยู่ชั้นยี่สิบ ถ้าวันไหนลิฟต์เสียนี่ บันเทิงแน่ ไอ้หลิวเอ้ย ผมส่งยิ้มอันทรงเสน่ห์ให้สาวสวยเล็กน้อย ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังชั้นยี่สิบที่เธอบอก พอลิฟต์เปิดออก ผมก็เจอกับชายร่างสูงผิวขาว หน้าส่งตี๋ แต่ความหล่องี้ไม่ต้องพูดถึง อย่างกับพระเอกซีรีส์ก็ไม่ปาน สวัสดีครับ คือผมมาเริ่มงานวันแรกครับ ไม่ทราบว่าต้องไปรายงานตัวที่ไหน ผมยกมือไหว้ แล้วถามคนตรงหน้าออกไป ยิ่งดูไกลๆ ก็ยิ่งหล่อ ทำไมคนทำงานที่นี่มีแต่คนหน้าตาดีๆจัง ผมนี่ คิดว่าผมหล่อสุดแล้วนะ ในหมู่บ้านหนองโกใต้ แต่พอมาเจอพี่คนนี้ หมองเลยครับ หมองเลย ความมั่นใจในหน้าตาของผมพังยับเลยล่ะครานี้ คุณต้นหลิวกอดอุ่นใช่ไหมครับ ชายร่างสูงเอ่ยขึ้นอย่างเป็นมิตร ครับ ผมต้นหลิวครับ ผมเกื้อกูลครับ เป็นหัวหน้าแผนกที่คุณจะไปทำงาน สวัสดีครับ คุณเกื้อกูล ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมต้นหลิวครับ ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณต้นหลิว ตามผมมาเลยครับ ผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับทุกคนในแผนก คุณต้นหลิวคงทราบจากคุณสำอางแล้วว่า สัญญาจ้างของคุณแค่หนึ่งปี หลังจากหนึ่งปีแล้ว ทางบริษัทจะมีค่าชดเชยให้ หลังจากที่คุณถูกเลิกจ้างตามสัญญาจ้างที่ระบุไว้ ครับ ผมทราบครับ ไม่เสียดายเวลาและโอกาสที่จะได้งานดีกว่านี้หรอครับ ไม่หรอกครับ เพราะผมถือว่านี่เป็นประสบการณ์ ได้ทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ดีแล้วล่ะครับ พูดจบ ใบหน้าที่มีออร่าเปล่งประกาย ก็หันมายิ้มให้ผมอีกครั้ง แม่จะโว้ย ขนาดผมเป็นผู้ชาย ผมยังมองว่าเขาหล่อเลย ถ้าผมเป็นผู้หญิงแล้วก็ <laughs> คงจับเขาทำผัวไปแล้ว คุณเกื้อกูลพาผมเข้าห้องกว้าง ที่มีโต๊ะทำงานอยู่สี่โต๊ะ กับชั้นวางเอกสารมากมายที่จัดเรียงกันอยู่อย่างเป็นระเบียบ สวัสดีค่ะคุณเกื้อ หญิงสาวในชุดเดรสสีครีมเอ่ยขึ้น เมื่อผมและคุณเกื้อกูลหยุดอยู่ข้างโต๊ะที่เธอนั่งอยู่ เอาละครับทุกคน ผมจะแนะนำน้องใหม่ให้ทุกคนรู้จักอย่างเป็นทางการ นี่ต้นหลิวครับ จะมาทำงานแทนคุณคมสัน สวัสดีครับ รบกวนทุกคนด้วยนะครับ ผมส่งยิ้มให้ผู้ชายสองคนที่เดินมายืนอยู่ข้างสาวสวยที่ทักคุณเกื้อกูลก่อนหน้านี้ แล้วหันกลับมายิ้มให้สาวสวยตรงหน้าอีกครั้ง พี่ชื่อหวานนะ มีอะไรถามได้ พี่สาวคนสวยส่งยิ้มให้ จะว่าไป ยิ้มหวานเหมือนชื่อพี่แกเลยนะครับ พี่ชื่อกรณ์ เรียกกรณ์เฉยๆก็ได้ ชายร่างสูงโปร่ง หน้าตาคมเข้มพูดขึ้น ดูจากหน้าตาแล้ว น่าจะแก่กว่าผมหลายปีอยู่ พี่ชื่อรุจนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ต้นหลิว พี่ผู้ชายอีกคนพูดขึ้น คนนี้จัดอยู่ในโหมดหล่อ สไตล์หนุ่มเกาหลีเลยก็ว่าได้ เรียกผมต้นหลิวก็ได้ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ พี่กรณ์ พี่หวาน พี่รุจ รอยยิ้มที่แลดูเป็นมิตรจากทุกคน ทำให้ผมสบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะครับ บรรยากาศในการทำงาน ไม่น่าจะกดดันเท่าไหร่หรอก มั้ง เอาละครับทุกคน รู้จักกันแล้ว ก็สอนงานน้องเขาด้วย งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ คุณเกื้อกูลพูดขึ้น ก่อนจะหันมาทางผม แล้วส่งยิ้มให้ น้องหลิวจ๊ะ นั่นจ้ะ โต๊ะทำงานของน้องหลิว สาวสวยหนึ่งเดียวพูดขึ้น หลังจากที่คุณเกื้อกูลเดินออกไปแล้ว แล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับ คือ งานหลักๆของคุณคมสัน ก็จะเป็นติดตามบอสไปทุกที่ แล้วก็คอยรายงานตารางงานของบอสในแต่ละวัน จัดตารางเวลาให้บอสเหมือนกับเลขาทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่น้องหลิวมาแค่ชั่วคราว อาจจะได้ดูพวกเอกสารละมั้ง เช่นบันทึกการประชุม จัดเอกสารประชุมอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ อ๋อครับ ขอบคุณนะคะพี่หวาน ไม่เป็นไรค่ะ ดูใกล้ๆแล้ว น้องหลิวน่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย แม้พี่หวานก็ขอขอบคุณนะคะ ชมกันตรงๆแบบนี้ ผมก็เขินแย่เลย ผมขยับแว่นนิดหน่อย ปรับสายตามองหน้าคนที่เอ่ยชมผมชัดๆ ใบหน้าเรียวรีที่แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอาง บวกกับการแต่งตัวที่แมทกันตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำให้สาวสวยดูมีเสน่ห์มากเลยทีเดียว พี่หวานก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับ ผมเอ่ยชมคนตรงหน้า แล้วส่งยิ้มให้เธออีกครั้ง จ้า พี่รู้แล้วว่าพี่สวยที่สุดในห้องนี้เลย พูดจบ เสียงหัวเราะจากสองหนุ่มก็ดังขึ้นประสานกัน ทำให้ผมกับพี่หวาน หันไปมองพี่รุธกับพี่กรณ์พร้อมกัน เออ หลิว งั้นพี่หวานจัดเอกสารการประชุมให้พี่หน่อยแล้วกัน เรียงตามหน้าที่พี่ทำตัวอย่างไว้เลยนะ คนถูกมองแรง มีอาการเลิ่กลั่ก ก่อนจะหยิบเอกสารขึ้นมาให้ผม ครับพี่กรณ์ ไม่มีปัญหาครับ เออ เอาสิบชุดนะหลิว ครับ จัดให้เลยครับ การทำงานของทุกคนดูวุ่นอยู่กับเอกสารทั้งวัน เอกสารโน้น เอกสารนี้ เดินเข้าออกห้องเป็นว่าเล่น แรกๆ ผมก็คิดสงสัยอยู่นิดๆ ว่าบอสของเราทำไมมีเลขากันตั้งสี่คน แต่ตอนนี้เห็นการทำงานแล้ว ผมก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไม ส่วนผมที่เป็นเด็กใหม่ ก็ช่วยพี่เขาทำบ้าง แต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ รู้สึกละอายใจอยู่ลึกๆนะครับ ที่ยังช่วยอะไรพี่ๆเขาไม่ได้มาก แต่ผมก็จะพยายามสุดความสามารถ ไม่ให้เสียชื่อเสียงหลานคุณยายที่ฝากผมเข้ามาทำงานที่นี่ ถึงจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆก็เถอะ แต่ว่า หลานคุณยายคือใครกันนะ แน่ละครับ ที่ผมจะคิดว่าต้องมีคนฝากผมเข้าทำงานแน่ๆ เพราะบัณฑิตจบใหม่อย่างผม น้อยนักที่จะได้โอกาสจากบริษัทใหญ่โตอย่างนี้ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าผู้มีพระคุณของผมเป็นใคร หลิว ฝ่ายคนฝากนี่มาให้ พี่รุธเดินเข้ามา พร้อมยื่นบัตรพนักงานให้กับผม ซึ่งรูปที่ติดอยู่บัตร คือรูปที่ผมใช้มาสมัครงานเมื่อสองวันที่แล้ว อีพ่ออีแม่ครับ หลิวได้งานละเด้อ ขอบคุณนะคะพี่รุธ อืม ไม่เป็นไร แต่ทำหน้าแบบนี้แล้ว น่ารักเหมือนหวานพูดจริงๆด้วย น่าน่าน่ารักอะไรกันเราครับ ผมบอกออกไปว่าพี่แกพูดจบ น่ารงน่ารักอะไรกันล่ะ บาละ ผมออกจะหล่อ จะบอกว่าตัวเองเหรอ ว่างั้น ปากหนาฉีกยิ้มออกมา แล้วก้มลงมามองหน้าผมไกลๆ ผมคิดในใจยังอุตส่าห์ได้ยินอีก เชื่อเขาเลย เปล่าครับ ไม่พูดเปล่าครับ สายตาผมดันเผลอไปจ้องตาพี่แกอีก รู้สึกแปลกๆเนาะ ว่าไหม ที่ผู้ชายถึกๆสองคน จ้องตากันเหมือนฉากรักหวานแหววในซีรีส์ก็ไม่ปาน สองคนเล่นอะไรกันอะ พี่หวานโผล่เข้ามา เล่นเอาซะผมตกอกตกใจหมด จมูกพี่รุธก็เกือบชมแก้มผมเข้าไปแล้ว โอ้ย แม่นรับบ่ได้ เปล่า แค่มองหาความหล่อของน้องมันเฉยๆ อีพี่รุธครับ จะเสียงสูงไปไหนครับ มองใกล้ขนาดนั้นเชียว ยังครับยัง ยังไม่เลิกสงสัยอีก พี่หวานเป็นเจ้าหนูจอมไม้หรือไงนะ ถ้ามีแว่นขยาย ก็คงต้องใช้แหละ เพราะหาไม่เจอ เจอแต่ความน่ารัก อีพี่รุธหลอกด่าผมว่าขี้เหร่หรือเปล่าครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เจอแต่ความน่ารักนี่ มันหมายความว่ายังไง ไปแกล้งน้อง ทำงานได้แล้วค่ะ คุณนิรุต พี่หวานพูดพร้อมส่ายหัวแบบเอือมระอาไปให้พี่รุธ แต่ผมบุคคลที่สามที่โดนพาดพิงถึงในบทสนทนาของทั้งสอง กลับยืนมองหน้าทั้งสองคน ปิดปากเงียบสนิทเหมือนคนเป็นใบ้ ก่อนจะนึกอะไรขึ้นได้ พี่หวานครับ มันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่หวานคิดนะ ผมพูดขึ้นเมื่อสมองประมวลได้แล้วว่า ภาพเมื่อครู่ที่พี่หวานเห็น อาจจะทำให้คิดในทางเสียหายได้ แล้วยิ่งถ้าพี่หวานมีเลือดกรุ๊ป Y เหมือนไอ้โมน้องสาวไอ้เฮียโก้แล้วล่ะก็ ภาพที่เห็นไปเมื่อครู่ คงมโนได้อีกหลายฉากเป็นแน่ พี่คิดอะไร หืม ปากบางยิ้มออกมาเหมือนล้อเลียน เมื่อเห็นท่าทีของผม อ๋อ คิด อ๋อ เปล่าเปล่าครับ งั้นเหรอ ครับ งั้นก็ชงกาแฟให้พี่หน่อยแล้วกันเนาะ พี่หวานส่งยิ้มมาให้ ผมก่อนจะเดินไปวุ่นกับกองเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะต่อ ส่วนผมนั่นแหละครับ รีบไปชงกาแฟสิครับ รออะไร ทุกคนครับ วันนี้บอสไม่เข้าบริษัท มีงานด่วนอะไร ฝากไว้ที่ผม เดี๋ยวผมจัดการให้ คุณเกื้อกูลพูดขึ้น หลังจากที่เดินเข้ามาหยุดกลางห้อง วันนี้ไม่มีเอกสารด่วนอะไรหรอกค่ะคุณเกื้อ สบายใจได้ จะมีแต่อนุมัติงบประมาณของเดือนหน้า ถ้าให้บอสเซ็นพรุ่งนี้ก็ยังทัน งั้นก็ดีเลยครับ งั้นผมขอตัวนะ โห คนหล่ออะเนาะ ทำอะไรก็หล่อไปหมด จริงๆ แม้กระทั่งท่าเดินไปเปิดประตู ยังดูหล่อเลยอะ น้องหลิว ถ้าจะมองขนาดนั้น ไม่เก็บไปไว้ที่บ้านเลยล่ะคะ <coughs> น้ำที่กำลังลงคอผม พุ่งกระจายไปเต็มหน้าโน้ตบุ๊กที่วางอยู่ตรงหน้า หลังจากที่พี่หวานพูดจบประโยค อะไรกันครับพี่หวาน ผมว่าออกมา พร้อมกับดึงทิชชู่มาเช็ดน้ำที่อยู่ในที่ที่ไม่สมควรจะอยู่ออกจากหน้าจอโน้ตบุ๊กของผม เช็ดไปอย่างนั้นแหละครับ เพราะไม่กล้าเงยหน้าสบตาเจ๊แก ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละจ้ะ ยังครับยัง ยังไม่เลิกเล่นอีก แกอยากพก ก็พกตามสบายเลยนะ เจ๊หวาน ส่วนฉันกลับบ้านละ พี่กรณ์สุดหล่อ ช่วยชีวิตไอ้หลิวไว้แท้ๆ เออหลิว พี่ขอไลน์หน่อยสิ จะดึงเข้ากลุ่ม พูดจบ พี่กรณ์ก็ยื่นมือถือให้ผม แต่ผมกดไลน์ไอดีให้พี่แกปั๊บ พี่แกก็ชิ่งเดินออกจากห้องไปทันที ผมอยู่กับพี่เลขาท่านประธานทั้งสามคนนี้ทั้งวัน บางทีผมก็คิดนะครับว่า คนเก่งๆฉลาดฉลาดทำไมชอบทำตัวประหลาดกันจัง หรือพวกเขาจะปกติ อาจจะเป็นผมเองที่ไม่ปกติกันนะ แต่จะยังไงก็ช่างเถอะ วันนี้ถือว่าการทำงานวันแรกของผมราบรื่นดี แล้วตอนนี้ ไอ้หลิว เลิกงานแล้วโว้ย ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่ง พนักงานใหม่ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องต้นหลิวกันด้วยนะคะ เรื่องนี้มีอีบุ๊กนะคะทุกคน ถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็กดลิงก์ข้างล่างได้เลยตรงคอมเมนต์ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ